วับก็ บิงโก้ อาคาร
มีอะไรดูดูก่อน
คิดว่าจะเจ๊งจะเจ๊งหรือว่าจะจะได้ของดีครับผมต้องถามคุณเลยอะ
เพราะ กูพนันเลยมึงจะตกตัวทุกอันเชื่อกูกูเรียก
แน่ใจโอ้มาอันแรกก่อนเลยเนี่ย กดเลยเนี่ยอันแรกก่อนเลยเนี่ย
เรื่องของมึง แต่ว่าพวกไอ้ที่บอกว่าจะเล่นอะไรไม่
แต่อันแรกตกตัวเดี๋ยวกูจะตบมึงอังคาร
ก็ตัวไม่ค่อยเลยก็
ตัวอะไรเนี่ยกล่องทองแดงเนี่ยโอ้
ตัวแม่ง
ได้มาเลยไหน
Congratulations! It's your lucky day!
โปรเป็ด โปรเป็ดร่างกระดูกว่ะโอ้ คือร่างอีกระดูกอะ
ตั้งไหนวะ
กระดูกอะร่างกระดูกอีการ่างกระดูก
อ๋อ อะไรเนี่ยมึงจับเกมเลิกเลิก
มาถึงก็อวตารเลยนะน่ะใครบอกตั๋วเดี๋ยวตบดินเลย
อืมเกมอะไรวะเนี่ย
อะไรวะรอบนี้รอบนี้รอบนี้กล้องกล้องนั่นแหละ
เนี่ย
Congratulations! It's your lucky day!
อะไรเนี่ย มาเลเคนร่างมาเลเคนร่างใหม่เฉาเฉา
เด็กโซตา
เฉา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 โอเค ไปต่อ โอ้รอบนี้อาคารแม่งตั๋วแน่เลยกูว่า
อุ้ยลุ้นเที่ยวฮ่องกงฟรีสามวันสองคืนการีน่า
เอ้ยเอ้ยไม่ตั๋วไม่ตั๋ว อวตารอีกแล้ว
Congratulations! It's your lucky day!
ช้างแดงว่ะเอ้ย ช้างแดงว่ะ โอ้ ไปต่อไปต่อ
เทไปกูต้องสู้อย่างเด็ก
ต้องเอาอะไรอ่ะถามจริงกดตัวรอบนี้เรากดรอบนี้เราต้องได้อะไรอังคาร เฮ้ยลงอวตารอย่างเดียวเลยว่ะตอนเนี้ยโอ้โหไม่เจ๊งแน่นอนอ่ะเชื่อกู
เล่นตัว
Congratulations! It's your lucky day!
อะไรเนี่ยอามาดอนล่างใส่สูตร <laughs> จะเอามาทำไมอ่ะไปต่อไปต่อ โอ้ยตั๋วแน่นอนรอบนี้รอบนี้ตั๋วแน่เฮ้ยไม่โอ้โหโคนอ ส
Congratulations! It's your lucky day!
แกนฟาเธอร์โคนอส
เฮ้ยกูดเกม เออออกแล้วของอ่ะ
เอา อะไร อะไร
ระบบชดเชยกูดเกมไอ้เหี้ย
หมายความว่าไง เฮ้ยรอบนี้ตั๋ว
เกม
ตั๋วกองทองทองทอง ตั๋ว โอ้เพิ่งลงตั๋วรอบแรกอังคารแม่
เริ่ม
บอกแล้วไม่เจ๊งหรอกแต่จะยับ โอ้ว่าใต้อีกแล้วฮะ อะไรเนี่ย อ๋อมาเลเคน
Congratulations! It's your lucky day!
เอ๊ะ ไม่ใช่ มาเตอร์ อืม
อ๋อของ เอส เอฟ โอเค เอส เอฟ
นี่ไม่คิดจะให้กูกล่องเพชรหรือกล่องทองสักหน่อยเหรอเฮ้ยเฮ้ยลงลงขวาอย่างนี้ขวาอย่างนี้ขวาอย่างนี้ขวา ขวา ขวาอย่างนี้ต้องตัว โอ้ ไปต่อไปต่อ รอบนี้อะไรเนี่ย รอบนี้อะไรอ่ะรอบนี้ตั๋วอีกเออ เอาที่มึงสบายใจเลย
เอ้าทำอะไรวะเราของดีกันไม่ได้
เฮ้ย โอ้ตายอีกแล้ว
Congratulations! It's your lucky day!
โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ป๊อปเป็ดมาเตอร์ เฮ้ย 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 โอ้ กล่องอย่างเดิม เลเวน เลเวนเน้น เลเวนนั้น ช่างมัน ไม่ต้องการ ไปต่อ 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 กระตุก อ้า ลงอะไรเนี่ย ลงตัว ตัวหรือกล่อง ตัวหรือกล่อง ตัว อย่างเงียบสิใจคอไม่ดีเลย เอาบอกว่าอย่างเงียบสิใจคอไม่ดีเลยทำไมท่านเงียบอย่างนี้ล่ะเนี่ย สวยอีกแล้ว โอ้ย
อ่านอ่านข่าวอยู่
อ่านอะไร
น่าสงสารเด็กม สี่ นั่งราวบันไดพลัดหล่นทับเด็กม สามเอาอาการสาหัส
อ๋อ นี่แม่งออกข่าวเมื่อเช้าอยู่
Congratulations! It's your lucky day!
อะไรเนี่ยบัตร บัตรกินเดอร์ โอแกนกินเดอร์ ไปต่อ ไปต่อ เฮ้ย ไม่มีกล่องทองเลยว่ะ ไม่มีกล่องทองกล่องเพชรเลยอ่ะ ยับแน่นอน แต่ลงกล่อง กล่อง กล่องเงินบ่อยนะ ยังดีอยู่
เออเอากระสุน
เฮ้ย เอากล่องทองหน่อยไหมลูก ลูก ลูก ให้กล่องทองกูหน่อยลูก ลูก ลูกแม่งลงตั๋วยี่ห้ากูเลย เออ ได้ข่าวว่ามึงจะเติมกดเหมือนกันไม่ใช่เหรอ เป็นความจริงไหมครับผมถามไง เฟดเยสมา
Congratulations! It's your lucky day!
แล้วเฟดร่างนี้โอ้โห
จ้ะ
กูทน กูทนใช้ร่างนู้นไม่ไหวละ
อย่างนี้
เฮ้ย เหลืออีกสอง เหลืออีกสองรอบว่ะ หัวมา
อืม
ไปเลยๆ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ อะไรเนี่ย สวยอีกแล้วบอก เฮ้ย มึงลงเพชร มึงลงเพชรหรือมึงกล่องทองหน่อย กดบูชาสองกล่อง อ้าว แม่งไม่ลงเลย โอ้โห
อืม
มันมาข้างซ้าย แล้วก็มาลงที่ตัว คานครับ อวยพรให้ผมหน่อยสิ
อะไรทำอย่างนี้น้องพี่กดกัน
อวยพรให้ผมหน่อยสิ
ขอให้ได้ตั๋ว ตามนั้นนะ
กูโดนกูตั๋วเนี่ย ห้าร้อยหกสิบตั๋วเนี่ย หมดแล้วทองเนี่ย
ก็ไม่ใช่เรื่องของกูฮะ
แล้วคือกูต้อง
ตามนั้น
คืออยากได้สักตัวในกล่องเพชรกล่องทองเนี้ย พี่ว่ามึงจะให้
เฮ้ยเสียงพัดลมเสียงเสียงพัดลมเข้าปะวะ
มันจะให้ไหม
เข้ามาเสียงพัดลม
ไม่มีนี่ ไม่มี
เออดี
เออ ตั๋ว ตั๋วใบแรกครับ ไอตั๋วรอบแรก อะไรเนี่ย เอ๊ะ โอ้ย แล้วครับ กล่อง เงิน เฮ้ย
Congratulations! It's your lucky day!
อับดอนว่ะ อ่า เท่อยู่ เท่อยู่ อาเคิร์ดล่างมา ได้ อาเคิร์ดมาใส่เล่นอีกตัวหนึ่ง ใช้เล่นอีกตัวหนึ่งดิ ไม่ใช่ใส่เล่น เฮ้ย ลงขวาอย่างงี้ ออกซ้ายอย่างงี้ ขวาซ้ายขวา เฮ้ย ได้แล้ว วู้
It's your lucky day.
นี่คนไหน
อ่าเอ็มพาร์ดล่างเจ็ดบาป เฮีย ไม่รู้อะไปต่อเรื่อยๆโอ้กล่องทองกล่องเดียวเองแม่งไม่คุ้มเลย อะไรเนี่ย
Congratulations! It's your lucky day.
แซงฟิ โนแมดว่ะโอ้ ไปต่อไปต่อ เหลือประมาณสามสี่รอบอะ โอ้รอบนี้ตั๋วแน่นอน แม่งเอ้ย เหลือสามรอบเอ้ยเหลือสองรอบนี่หว่าเอ้ย เอ้ยโอ้โห เดดวูดว่ะเดดวูดล่างไฟ
Congratulations! It's your lucky day.
เอ้ยกูถามจริงเปิดมากูมีอะไรคุ้มไหมเนี่ยเพื่อน อ่ะ
จะรู้เหรอเอ้ย
อ่ะ
เว็บบัญเทียมีระบบใหม่เข้าเว้ย
ระบบอะไรอีกอะมึงไม่ต้องพูดกูเลิกเล่นแล้ว
กล่อง กูเล่นอยู่
ยังเล่นอยู่ได้ไงยังเล่นอยู่อีกแล้วเนี่ยเลิกเล่นละ
เออ
อะไรละเนี่ยกล่องไม้เหมือนเดิมเฮ้ยมึงเอากล่องทองหน่อยก็ได้โอ้เขาอยากได้โอ้ยลืมบูชาเลยอันสุดท้าย
Congratulations! It's your lucky day.
แล้วแม่งก็ลงตั๋ว อ่า คิดว่าเจ๊งหรือยับครับ
เรื่องของมึงอะ
เอา ปาด ให้กำไรใจเพื่อนหน่อยดิ
เอ้ยคิคุริกับ เดี๋ยวแล้วเซเปียมาแล้วเสร็จดาวเลย
เซเปีย
กูไป
เพิ่งอัปเดตอินเตอร์โอ้ ญี่ปุ่นนี่ไปสามสี่ map ละ
ทางไหน
อืม โอเคไม่ถือว่าเจ๊งนะ แต่มันเครียดอย่างหนึ่งคือทำไมมัน แต่ละร่างนี่ปวดหัวเลยโอเคพอพอ
อู้ตัวใหม่สวย
ไม่ถือว่าเจ๊งนะถือว่าได้ของดีนะโอ้โอเคฮะ
แจ็คตัวใหม่ตัวใหม่แม่งนมใหญ่มากเลย
ครับ ไอ้ยี่คืนกามาสนุก